ในเพจของเรานะคะ เมื่อมีลูกค้าทักเข้ามานะคะ จะขึ้นกระดิ่งนะคะ แล้วก็ให้เรา กดเข้ามาที่ตรงคอมเมนต์ของลูกค้านะคะ ในโพสต์ของเรานะคะ ในเพจเนาะ ตัวนี้ให้เรากดถูกใจเขาก่อนนะคะ แล้วก็กดตอบกลับนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ก็กุ้งจะเอา เบอร์ติดต่อหรือว่าทักแชทนะคะมาวาง แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ กุ้งจะเอาลิ้งค์ร้านค้านะคะ มาวางเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ เขาสามารถเข้าไปดูร้านค้าแล้วก็ราคาสินค้ารายการสินค้านะคะ ในเพจของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามาทำนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ ให้เรากดเข้ามาที่ หน้าหลักของเฟซส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ไปตรง3ขีดด้านบนขวามือนะคะ แล้วก็ไปตรงเพจ เลือกเพจของเรานะคะ ที่ลูกค้าทักเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แล้วให้เรากดไปตรงที่ดูร้านค้านะคะ ไปที่ร้านค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าแล้วก็ราคาที่สินค้าที่เรารายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าของเราที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็จะมี3ขีดด้านบนขวามือนะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะคะ พอขึ้น ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะขึ้นชื่อเพจของเรานะคะ มันจะมี3จุด ด้านขวามือนะคะ ให้เรากด3จุดด้านขวามือนะคะ แล้วก็ ขึ้นแชร์ร้านค้านี้นะคะ ให้เรากดคำว่าแชร์ร้านค้านี้นะคะ แล้วก็คัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์เพื่อที่จะเอาลิงก์ไปวางนะคะ ให้ลูกค้านะคะ อันนี้นะคะ เราก็เอามาวางแบบนี้นะคะ หรือเราจะใส่ข้อความไปก่อนก็ได้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือให้เรากดเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ที่เพจของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปตรงร้านค้านะคะ ไปตรง หน้าหลักนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าร้านค้านะคะ ให้เรากดดูทั้งหมดนะคะ ก็จะเข้ามายังร้านค้าของเรา ก็ไปกดที่3ขีดด้านบนขวามือเหมือนเดิมค่ะ ขึ้น3จุด ด้านล่างสุดนะคะ เราก็กดแล้วก็แชร์ร้านค้านี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ ก็เอาไปวิ่งไปวางได้เลยนะคะ พอเราเอาลิงก์มาวางให้ลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าก็สามารถกดเข้ามาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ กดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะมาโผล่ที่ร้านค้าในเพจของเราเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกดูรายการสินค้าราคาสินค้า แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ